เวล19 109 kill เปา
ใช่เปล่าวะ ฮะ
เวล19 109 kill
Wanna win? Do what I do.
เฮ้ย
มัน hack แหละ
สงสัยจะเจอ smurf ละ
เออ
แล้ว 19ก็กว่าจะเล่นขึ้นได้นะถ้าเล่นตัวเดียวก็ถึงอยู่แล้ว
ว่า ตีแชมป์ด้วยเฮีย
ไอ้เป็กอีชิด
Don't worry,
เราเป็นตีแชมป์ด้วยเพื่อน
person I beat today.
ใช่เหรอทำไมกู
<laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เฮียเลดเป็น
เห็นเลทตัวเดียว
ดูผิดดูผิด
Hey, come back if you're ever looking for a
รอดูมันรอดูมัน
Mining.
จะโหดนะว่า banner เทพๆแบบเนี้ย
007อ๋อมันคือคนไทยวะ เขาคือคนไทย ขอไปแปลกอะไอ้เหี้ย อยากได้แบบเทพๆมาเลย
ไม่มีปืน
เทพบุตร
แค่บุตรสุดหล่อ ป่วยอะไรเฮียแม่งไม่มีปืน โอ้ยไม่นะ
เก็บหมดอะไอ้เหี้ยชั้น เอาแม่งทุกอย่าง
ก็แตกก็แตกเฮ้ยทำไมกด reload ไม่ติดวะ
มาแล้วเพื่อน ตรงไหนอะ
ตอบว่าไม่ใช่ของจริงแล้ววะ
น็อกขึ้นน็อกขึ้นน็อกขึ้นน็อก น่าจะตายแล้วติ๊กแบบนี้
มึงดู โอ้เฮียเอ้ย ดูเลือดกูด้วยเฮีย
น็อกเหลือตรงนึง
Down to going to phase.
ชุบ
จะน็อกแล้วเปล่า
To recharge my shield.
กูกดปั๊มเลย สวย
And that's all of them. Good job, compadres.
Nice choice.
มึงดูมันดิ
Picked up our teammate's banner.
นี่สุดไลท์ป่าวะ
มี
แม่งนะ
Let's go here. Mira, light ammo here.
โอ้ย
Recharging my shields.
ใจเย็นๆ
รีบไปไหนรีบไปไหน
Patching myself up.
อยู่นี่เพื่อนไปไหม กูไปแล้วแหละ
ถ้าเราไปก็จะมีแค่เราสอง
ไม่ทันละ
นั่นแหละ
The squads remain.
เฮ้ยชุบกันอยู่วะ อุ้ยเฮียสองตี้แต่มันไม่ยิงกัน กูบอกมาใหม่ก่อน <laughs> กูเห็นสองตี้แต่ไม่ยิงกัน
ตายหมดเพื่อน
ตายหมดแล้วใช่ไหม
ตีเดียวนี่
ไม่เมื่อกี้มีสองตี้กูเห็นมันชุบมันอยู่ตรงนี้สามตัวแล้วก็อยู่ตรงนี้กับกูหนึ่งตัว มันมีมิลาดไหมล่ะ
ไม่แน่ใจว่ะ
ถ้ามีมิลาดก็น่าจะตี้เดียวกันแหละ แม่งกูยิงไปนิดเดียวเองเฮียเมื่อกี้ เสียวก่อน
ม่วงดีกว่าวะ
Mira, body shield here. Level 4.
เก็บไปเลยสโมกเอ้ยสเมิร์ฟมาเฮีย
ไม่กูไม่ค่อยได้ไลโม่เลย
Need to recharge my shields.
Mira, light ammo here.
เนี่ยนายอาโมเฮีย
Thank you ไป
Faster, faster, faster. Here. Close range.
ไหนวะ
ไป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 
เห็นไหม
Just spotted someone out there.
โอ้ย เฮียเอ้ย โลบ้าวะ ก่อม่วงก่อม่วงก็แตก
Reloading.
ไป
เลดนะก่อม่วง โอ้ยเฮียทำไมมึงวิ่งไปแล้วมึงไม่โดดวะ ลงไปชั้นหนึ่งละ
โอ๊ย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 
Charging on my shields.
เอาเฮียเอ้ย ลงไปไม่ได้วะ
Recharging my shield.
น็อกหนึ่ง
Taking fire. Down, down.
โอ้ยอยู่กูสองตัวเลย น็อกสองหมด
Ooh, nailed that whole squad. Good job. Reloading.
มีคนชุบว่ะ ขอเข้าหน่อยครับ
Care package coming.
Charging up my shields.
Patching myself up.
Charging shields. Giving my shields a recharge.
กูห้าตัวกู500 damage กูเหมือนแบบกูตัวละแบบตัวละ100อ่ะ
กูสี่ตัว855อะไรดีวะ
ไหนวะ
อยากได้ backpack ว่ะ
อันติเราบ้างไง
มันไม่มีอ่ะ
อ๋อเหรอ อ้าวหายไปแล้วเหรอ
กูนี่แหละจัดการมัน
เอ้า ไม่เอาไว้ดึงกระสุนเนี่ย
กูต่อยหมั ดเดียวแล้วมันหายไปเลย เมื่อกี้ชุบไหนวะน้ำแข็งใช่ไหมวะ
Let's go over here.
ชุบ ชุบบ้านในที่เราตายเมื่อกี้เอ้ยเออชุบตรงบ้านอันเนี้ย
นี่เหรอ
We could check out here.
อันนี้เพื่อนอันนี้เราชุบนี่
ไม่
Never mind.
ไม่ไอไม่ใช่บ้านนั้นบ้านนู้นนี่
อ๋อนี่
Let's go over here.
หมู่บ้านเออหมู่บ้านนั้น
โอเค
Must go faster. Hit the ejector seat. Grappling.
มันวิ่งกลับไปขึ้น zipline เหรอวะ <laughs> วิ่งกลับไปโดด jump pad <laughs> น่าไปนู่นมั้ง
What do you think is over here?
ถ้าไม่อยู่เนี่ย
อาจจะยังอยู่แถวนี้ก็ได้
อาจจะอยู่ในถ้ำ
We could check out here.
เออไม่เข้าทำ
ให้มันเช็ควงเช็ควงเช็ควงซะ
เจอละ
Target over there.
We could check out here.
ซ้ายสาม
กอทองหนึ่งตัวกอทองเกือบแตก
วิ่งเข้ามาแล้วนะ
ไอ้กอฟ้าตัวนี้เกือบแตก
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
They spotted me. I'm taking shots.
เนี่ย มันแม่นเกินว่ะ น็อกหนึ่ง
Down
น็อกแล้วเปา
เราป้าจะน็อก
โอเค
Mira, that was the last of that squad.
เหมือนกูเล่นกันอยู่สองคนอีกแล้วไอ้เหี้ย
It's go time!
เฮ้ย
I'm hurt. Using a Phoenix kit.
ฮึบจุ๊บ ฮ่าฮ่า
Light, mira, light ammo here.
ไม่วิ่งแมนทอง ว่ะ
Wingman here.
ไม่ได้ลูกซองกันหรอวะ
กูเห็น อะไรวะเห็นลูกซองเห็นลูกซองอยู่นะ
ก็กูหากระสุนเฉย
Shotgun ammo here.
นี่ไงแบ่งให้
มึงพกไปกี่ตับวะ
สองตับ ไปนู่นนะ
พกเยอะเหมือน กันนี่เรา
What do you think is over here? Ready, set, go! Zipline deployed. Light ammo here.
Cancel that. Good. We're inside.
โอ้ย อะไรเอาโมเฮีย
Light ammo here.
เยอะแล้วว่ะเยอะเยอะมากอะ
Got a replicator coming in.
Standard stock here. Level 3.
อยู่บนตี
เอาไปเมืองก็ได้ปะดูวงดิ
ไปหนึ่งนะ
ตึกเนี้ยกูว่าโอเคตึกเดิม เราอะ
Got a mobile respawn.
โอ้ โหแบ็คแพ็ค
Backpack here. Level 4. Standard stock here.
มา
Level 3.
บอกมันบอกกันมา
มีคนไหมวะ
ไม่เนี่ย เฮ้ยโอ้ย มันมีเลยผมวะ
Jump pad out.
สี่มี
เอาหมวกไหมหมวก
บอกเลย อ่ะ thank you
อ้าวผาดหลุดอีก
เพื่อนหลุดไปแล้วปล่อยมันไป
ดึงดึง
เอาแบบ มันได้ยินเสียงยิงเลยเมื่อกี้
มาละ
Using grapple.
<laughs> โอ้ยนี่กูช่วยมึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
Charging up my shields.
กูก็โดนอยู่ดี
Recharging my shield.
จริงๆมันจะโดนมึงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้กู
ไหนวะเมื่อกี้ ประมาณตรงแถวนี้
See someone out there.
เฮ้ยหอเห็นละมันขึ้นไปตึกนู้นละ
Got an enemy out there. I am taking fire, friends.
<laughs> สมน้ำหน้าไอ้เหี้ย
Recharging shield.
ทำมันเขาทำไม่ได้ อ๋อ ต้องบอก control สินะ
Warning. Ring closing.
เฮ้ยเย็ดโด
Already inside.
จิ๋วดิเว้ย โอ้ย โอ้ย
Target spotted.
โอ้เอากูซุน เอากูซุน
Need to recharge my shields.
สองตี้เหรอ
เออชาร์จไรเฟิล
Attention. Delivering care package.
<laughs> เออ
ยา
Jump pad out.
เดี๋ยวคนจะขึ้นจอมแพดมันต้องขึ้นยากแล้วเอ้ยคนจะขึ้นนี่ต้องขึ้นยากแล้ว
ไม่มันไม่พังเหรอวะ จริงปะเนี่ย
ยา
เฮ้ยมันไม่พังเหรอวะมันไม่พังจริงกะเนี่ยมึงยิงดูดิ
อย่ายิง
มันไม่พังจริงกะเนี่ย เฮ้ยทำไมวะปกติมันพังมาแล้วนี่ ทำไมวะ
ตอนนี้คือของจริงไง
เดี๋ยว
เมื่อไหร่มันจะเข้ามาฆ่ากูวะกูโดดดึงโดดดึงอยู่เลย
เฮ้ย
Hostile close.
ไม่นะ
มันโดดข้ามมานี่เลย
Beginning ring count.
โอ้โหอย่ายิงกู
ไม่เอาละ
โอ้ยเฮียทั้งหน้าทั้งหลัง
Oh, look. Safe space.
Reloading. I downed an enemy.
Charging on my shield.
ไปเพื่อน
Killed an enemy.
Enemies right here.
โลบ้าหนีตายมาเว้ย
โอ้ย
Reloading.
โอ้เกือบน็อก
Charging
โลฟาหนีตายมาไอ้เหี้ย หนึ่ง หนึ่ง
ศพโลบ้าไหนวะ
อยู่ มันอยู่ตึกข้างๆเราอะโซล่าอยู่ตรงนี้ใต้บ้าน
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนเหรอ
ด้านล่างด้านล่างใต้บ้าน
ได้เลยเราของแป๊บ
ใครขึ้นวะ
เพื่อน
อ๋อเพื่อน กูวิ่งวนไปวนมาแบบว่างว่าง ไม่รู้จะทำอะไรดี
ลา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  เดี๋ยวกูวางกับดักไว้ก่อน
Hit the ejector seat.
ไหนวะ
ล่างบ้านเพื่อน
กูอยู่ล่างบ้านแล้วเมื่อกี้กูไม่เห็นอะ
มันอยู่ตรงเหลี่ยมในมุมอะ
อ๋อเห็นละ อ้าวนี่ศพวัดสันนี่
นี่ โอ้ยโอ้โห อ้าว โอ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะเอาไว้ได้
ไม่รู้เรื่อง
ดูกูจะฆ่าผัดกูจะยึดตัดประตูไว้ เฮ้ยระเบิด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 พัด
อ้าว
<laughs> มัวแต่รูทของไอ้เหี้ย
Follow the tunnel.
What the fuck are you doing?
Hostile right here.
เฮ้ยกูมี portal กลับมาเลย
เป่าเร็ว
มาแล้ว มาแล้ว โอเคน็อก
มันยิงกูมันยิงกู
ก่อนแตกแล้ว น็อกเหลือตัวท้าย มีตัวใหม่มา
แม่งเอ้ย
And that's all of them. Good.
Need to recharge my shield.
เป่ามาขับให้หน่อยดิ
Help.
กูไม่ว่าง
Come on, compadre, get up.
หายแล้ว
Come on, come on, come on. I need shields.
มาแล้วว่ะเฮียเอามึงเหรอ
เฮ้ย
Gotta use a Phoenix kit.
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Charging on my shields. Recharging shields.
เนี่ยมึงมัวแต่รูทของ
เขาบอกว่า
Throwing jump pad.
จริง แต้มผาด
Countdown.
ปั๊มก่อนดีกว่า
Patching myself up.
โอ้โหเฮีย
Grenade!
มันอยู่ในโล่อะเฮียทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
กูทำได้กูทำได้
เอาดิเอาดิ กูจะล่อมันไว้ให้ ใครต่อยกูวะเฮีย ไม่ใครต่อยกูวะไอ้สัตว์
<laughs> ทำไมจะเป็นกู
ไม่กูลงมากูสกายคิกใส่มันเลยเฮีย
<laughs>
ไอ้เหี้ยผ่านแม่งมัวแต่รูทของไอ้สัตว์เอ้ยเขาปา ระเบิดมาไอ้เหี้ย
You are the Apex Champions.
ไม่ขยับไม่อะไรเลยนะไอ้เหี้ย
โดนนัว <laughs>
เขาปาระเบิดมาลูกเดียวอ่ะ เหี้ยแล้วมันไม่คิดจะหลบไม่คิดจะอะไรเลย
เหมือนกูจะต่อยไม่โดนมันกูน่าจะต่อย